สวัสดีครับท่านผู้ชมชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิวปรับผังการออกอากาศเสนอข่าวทางช่อง YouTube ใหม่ ช่วงกลางวันจะนำเสนอข่าวกีฬาฟุตบอลให้ได้รับชมกันครับ ข่าวแรกของการนำเสนอข่าวกีฬาฟุตบอลไปดูการแข่งขันฟุตบอลนครนนทบุรีครับประจำปี 2565 รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี คู่ชิงชนะเลิศที่สนามเฉลิมพระเกียรติในซอยสามัคคี ระหว่างโรงเรียนนครนนท์วิทยา 6 หรือโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนนท์ เจอกับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ผลการแข่งขันโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยเอาชนะไปได้ 3-0 รับเงินรางวัลบำรุงทีม 20,000 บาทส่วนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนนท์ได้แค่พระรองรับเงินรางวัลบำรุงทีม 10,000 บาทไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ไม่มือครับลูกนี้ปัดทิ้งได้ ครับน้ำดื่ม S2S นะครับ อันฉีดอะไร ของเยี่ยนอ๋อเยี่ยนครับอ๋ออะไร โรงเรียนกีฬาตั้งใหม่ครับ หลุดไปแล้วปึ๊บ ยิงครับลูกนี้เรียบร้อย เล่นน้องเองครับลูกนี้ นาที เล่นน้องเองครับลูกนี้ พี่เอียงครับพี่เอียง
ครับฟอร์มการเล่นของลูกทีมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่า เขาเพิ่ง หายจากการเป็นไข้มานะครับสัปดาห์แรก นะครับปกติเขา เรื่องการ เรี่ยวแรงเนี่ยเขาจะดีกว่านี้แต่นี่มันเป็นช่วงของการเป็นไข้หวัดใหญ่เพิ่งหายมาประมาณ 3-4 วัน
สำหรับในช่วงนี้นะคะก็จะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงพิธีการนะคะปิดโครงการจัดการแข่งขันฟุตบอลนครนนท์ครับ
นะครับวันนี้ก็ตามเป้าที่เราตั้งใจที่ จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเป็นรายการแรกที่เราส่งในรุ่น
ประจำปี 2565 นะคะรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีนะคะ
14 ปี นะครับเพิ่งรวมตัวกันได้ตอนช่วง ปีการศึกษาใหม่ก็คือได้ประมาณ
ณสนามศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรี
3 เดือน ก็ถือว่าโอเคเด็กวันนี้ก็สู้
สำหรับในปีนี้นะคะก็อย่างที่บอกไว้นะคะมี
นะครับมีใจสู้แล้วก็มีความมุ่งมั่น
6 โรงเรียนด้วยกันนะคะที่เข้าร่วมนะคะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์และโรงเรียนนครนนท์วิทยา
ที่จะทำให้ได้ก็ เป็นไปตามเป้าที่เราวางเอาไว้ครับ ในส่วนเรื่องการระบบการฝึกซ้อมเราก็จะลงฝึกซ้อมทุกวัน นะครับ
5ค่ะสำลิดค่ะ
เพราะว่าเรามีเป็นโครงการ
ในโอกาสนี้นะคะขอแนะนำนะคะท่านประธานในพิธี
กีฬาด้วยความเป็นเลิศนะครับโดยการท่านสนับสนุนจากพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ
คณะผู้บริหารนะคะและก็หัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมในพิธีปิดในครั้งนี้
นะครับท่านนายก
แรกนะคะขอเสียงปรบมือให้กับประธานในพิธีของเรานะคะท่านรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีท่านธนพงษ์ธนเดชากุลค่ะ
ของ อบจ. นนทบุรี นะครับท่านก็ให้งบสนับสนุนมาตรงนี้ก็ ถือว่า ผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนในจังหวัดนนทบุรีนะครับตรงนี้
สำหรับในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านประสิทธิพงษ์ลีวาจินสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีค่ะ
ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ เด็กๆชุดนี้จะกินนอนโรงเรียนนะครับอยู่ด้วยกัน ร่วมซ้อมด้วยกันนะครับก็
ท่านต่อมานะคะท่านปริญญาวงศ์สิริฉัตรชัยนะคะสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีค่ะ
อย่างที่เรียน ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ เพิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่มาเพิ่งฟื้นมา ก็ถือว่า
สำหรับหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านแรกนะคะท่านสุริรัตน์นาพันธ์รองปลัดเทศบาลค่ะ
เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งใจ จะต้องเอาแชมป์รายการนี้ได้เพราะเป็นรายการแรกที่เราทำการแข่งขัน
และท่านเพิ่มพงษ์ผ่านนี้นะคะเรียนเชิญนะคะท่านรองปลัดเทศบาลนครนนทบุรีนะคะท่านสุริรัตน์นาพันธ์นะคะ
นะครับ ตรงนี้เป็นงบประมาณของอบจ. นะครับอย่างที่ผมเรียนในครั้งแรกก็คือท่าน
ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
พันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ ท่านมีงบประมาณตรงนี้ช่วยสนับสนุนเพื่อให้เยาวชนในจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ย ได้มีที่เรียนหนังสือแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยก็ตรงนี้ก็จะกินฟรีทุกอย่างนะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับเป้าหมายต่อไปตอนนี้ก็ คิดไปในเรื่องของ ไทยมิเตอร์นะครับเริ่มวันที่15นี้นะครับของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ในรายการ กีฬานักเรียนฟุตบอลนักเรียนทั่วประเทศนะครับ หลักๆก็คือกรมพละศึกษานะครับตรงนี้เราจะเปิด คัดตัวเนี่ยทุกปีนะครับพอสิ้นปี การศึกษาเนี่ยอยู่ประมาณช่วงเดือนมีนาหรือเมษาเนี่ยนะเราก็ จะมีเพจของโรงเรียนนะครับนนทบุรีวิทยาลัยเนี่ย นะก็จะมีเปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถ เข้าสู่โครงการช้างเผือกตรงนี้ทุกปีครับ